ข้างในเราต้องดูเลขในเจตสิก
สัมปโยคข้างในคืออะไรก่อน
อสัมปโยคในก็คือยกเจไปหาจิต
หาจิต
อืม
ถ้าสังฆาในก็เลยยกจิตมาหาเจ
อืมอืมอืม
อืม
นั่นแหละ
เอาชี้มาค่ะ
อย่างเงี้ยโสสัมอสังเนี่ยนะ
อ่า
พี่ไม่ได้ท่องแต่พี่จะจำว่าโสเนี่ยมันคือโสมนัสสะสหคตัง
อืม
ถูกไหมโสมนัสสะสหคตัง แล้วสัมเนี่ยคือสัมปยุตตัง
อืม
แล้วก็อสังคืออสังขาริกัง
อืม
พอเรารู้ keyword อย่างนี้แล้ว โลภะมูลจิตเนี่ย มันมีสองอย่างคือทิฏฐิคตะสัมปยุตตัง
อืม
กับทิฏฐิคตะวิปยุตตัง
มันต่างกันยังไงระหว่างสัมกับยุกับวิป
มันต่างกันยังไงถ้าสัมปยุตตังเนี่ยมันมีความเห็นผิด ประกอบด้วยความเห็นผิดสัมปยุตตัง
ดวงที่เท่าไหร่
แต่ถ้าก็ดวงที่นี่ไง สัมปยุตตังเนี่ยมันมี4ดวงแรกนี่ไงอย่างนี้
ดวงแรก
1 2 3 4 5 6 7 8ก็1 2กับ3 4สัมปยุต
อ่า
ทิฏฐิคตะสัมปยุตถ้าทิฏฐิคตะเนี่ยมันคือความเห็นผิดพอสัมปยุตอีตรงเนี้ยเห็นผิด
อืม
ถูกไหม แล้วก็ถ้าวิปยุตเนี่ยมันไม่ประกอบด้วยความเห็นผิด
อืม
ไม่ได้เห็นผิด
อืม
แล้วก็อสังขาริกังคือไม่มีการชักชวน
อืม
พอสสังขาริกังคือมีการชักชวน
อืม
ถูกไหม ทีนี้อย่างดวงแรกเนี่ย19เนี่ยนะ19เขาก็บอกว่า อัญญสมานเนี่ยมา13เลย
อ่า
ถูกไหมถ้าสังขนายตัวแรก19 13แล้วก็โมจตุกะมาอีก4ก็เป็น 17พอทิฏฐิคตะสัมปยุตก็มีทิฏฐิมาอีกตัวหนึ่ง
อืม
ใช่ไหม
อืม
แล้วก็มีโลภะมาอีกตัวหนึ่งเพราะในนี้มันคือโลภะมูลจิต
อืม
ก็ครบแล้ว19
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเราดูอย่างนี้ดูเราไม่ได้ท่องนะเราทำตามความเข้าใจของตัวเอง นะฮะแต่ว่าเราต้องรู้ว่าไอ้โสนี่มันคืออะไร ไอ้สัมนี่มันคืออะไร อสังเนี่ยคืออะไร เท่านั้น ส่วนอันเนี้ยส่วนเจตสิกเนี่ยนะ สัมปโยคในเนี่ยนะ จริงๆเนี่ยพระอาจารย์เน้นอันเดียวคือปกิณกะเจตสิก6
ทำไมข้างบนไม่เน้น
ข้างบนไม่เน้นเพราะสัพพะจิตตสาธารณะเนี่ย
มันเข้าได้หมด
มัน 89 21 121มันเข้าได้ทุกตัวเลย
อืม
มันอยู่ในนี้ทั้งหมด
อืม
แต่อีตรงเนี้ยมันยากตัวนี้ตัวเดียว
อืม
แล้วก็คาดว่าจะออกข้อสอบก็คือตรงเนี้ย
อืม
นะ วิตก55วิจาร66อธิโมกข์110วิริยะ105ปิติ51ฉันทะ101เนี่ยเราต้องได้ว่าไอ้วิตก55เนี่ยมาไง วิตก55เนี่ยมันมาจาก เราแยกจิตออกมาเป็นสองกอง ก็คือ กามาวจรจิต 54ถูกไหมกามาวจรจิต54แล้วก็โลกุตระจิตเนี่ย
อืม
มันมีทั้งหมด67
อืม
ใช่ไหม67พอตรงนี้วิตก55มันมาจากกามจิต54ลบออกซะ10
อืม
เพราะว่าจักขุโสตคานะชิวหา กายะจักขุโสตชานะชิวหา กายะเนี่ยทุกขกายะกับสุขกายะเนี่ย
อืม
มันไม่ได้มันเขาเรียกว่าทวิ ทวิคือ2ปัญจะคือ
อืม
5มันทวิปัญจวิญญาณังมันเข้าไม่ได้ วิตกมันเข้าไม่ได้ มันก็เหลือตรงนี้44ถูกไหมแล้วก็พอเหลือตรงนี้44พอตรงนี้มันก็เป็นองค์ฌานหนึ่งเท่านั้นปัทมฌานเท่านั้นก็คือปัทมฌานมันมี11ก็คือจากข้างบนนี่รูปา3ข้างล่างนี่ โลกุตระอีก8ก็44บวกกับอีก11ก็เป็น55
โอ้โห ยอดเลย
โอเคไหมเนี่ยพิจารณาอย่างเงี้ย
อืม
พิจารณาอย่างเงี้ยมันก็จะได้
อืม
อย่างวิจารณ์นี่66เหรอก็อย่างนี้ไงตรงนี้5ตรงนี้มัน54ใช่ไหมก็เอาออกซะ10ทวิปัญจะออกซะ10 ก็เหลือตรงนี้อีก
อ่า อืม
วิจารณ์มันมี2องค์ฌานก็คือปัทมะกับทุติยะปัทมะ11ทุติยะ12ไอ้11มันก็เป็น22มันก็เป็น66
อืม อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยเราก็พิจารณาอย่างเงี้ย
ครับ ครับอืม
นะ